For a jewelry hit.
อ่าครับก็
We need at least three bags.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะ ครับก็อยู่กับผม
That should be fairly easy.
ทศกัณฐ์นะตอนนี้ก็อยู่กันที่ game PayDay สองครับแล้วก็จะเข้ามาปล้นกันนะครับผม นานๆครั้งจะมีโอกาสได้เล่นนะครับก็
I'm waiting for you. Don't stick around
มีคนชวนมานะครับก็
We're looking for the agreed amount of jewels from the store.
ตอบรับคำ ท้าฮ่า
If you want more, go back and get them.
จากใจครับลืมปุ่มไปหมดแล้วนะครับผมว่ากดอะไรยังไงดูหน้าคนที่จะมาปล้นนะครับ หน้ามึงเครียดมาก อย่า ปล้นตรงไหนเนี่ย
Keep the people clear if you want it done clean.
โอ้ยมันกระตุกใจเย็น รู้เป็นไรนะครับบางทีหมุนเมาส์หมุนเมาส์แม่ง กระตุกนิดหนึ่งนะแต่เวลาเล่นก็ลื่นหัวแตกนะไม่ค่อยมีอะไรมาก เราไม่ยุ่งนะเรื่องนี้เอจะไม่ยุ่งนะครับเอวิ่งอย่างเดียวนะ อุ่นหน้ามันผมปวดขี้มากนะ
The display cases are smashable.
ทำอะไรรีบทำอ่ะ ทำอะไรรีบทำ โตจะยืนรอกันอีกนานไหม ไม่ใจเลยจะปล้นเพชรก็เดินเข้าไปเลยทำเหมือนจะเดินเข้าไปซื้อเข้าใจไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับมองหน้าอุ้ยนมว้าว เดี๋ยวดูด้านข้างก่อนตะแคงดู นมนมนม หน้าไม่ให้ถ้าเอาเป๊ปคุมหัวแล้วก็ได้ถุย มีมาแบบหล่อเชียว นี่เป็นถุงอะไรเนาะไม่มีไม่มีข้างใน มองอะไรมองอะไรเออ
It's go time. Ready up.
อ๋อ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  โอ้ย
Okay, let's ride.
มา หมอบลงครับหมอบไว้
Get down! Down on the ground!
Really happening over here?
Hands up, head down!
หมอบไว้
Gonna hurt something.
อะไรของพวกมึงเนี่ย
Get down! And stay
จับมัดเลยอีนมใหญ่จับมัดนะ
Oh, everybody on the floor!
หมอบลง เว้ย หมอบเว้ยหมอบ
All of you, get down! And fucking stay
Police en route.
หมอบบอกให้หมอบมัดมัดซะ
down!
อะไรวะกูอยากมัดแบบญี่ปุ่นไม่ได้
County, cops imminent.
<laughs> อยากมัดแบบญี่ปุ่นนะ แล้วปล้นไงต่อเนี่ย โอเค แล้วไงต่อเนี่ย อันนี้มันกำลังเจาะอยู่ใช่ไหมโอเคมีตู้เซฟเล็กๆเพียงหนึ่งตู้เอาทำอะไรหมอบลง เอ๊หมอบหมอบเลย
On the ground!
หมอบหมอบเลยหมอบเลยมัด
Don't act dumb!
อ่าไม่มีที่มัดอ่ะ จะมัดแบบญี่ปุ่นนั่นหน่อย อ๋อโอเคเก็บหมดเก็บให้หมดอ่าอ่าเก็บเก็บ เออเออได้เยอะเว้ยอ่าเย้ เฮ้ยเหลืออันนึงแม่เรียบร้อยแก
Stay down, people! Stay down!
อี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 อันนี้มีอะไรไม่มี ไปยิงคุณตำรวจซิคุณตำรวจมาแล้ว
Freeze! Me!
ตำรวจมาแล้ว ผู้พิทักษ์สันติสุข ไม่มีนะ มีต้องเก็บเพิ่มไหมเอ่ย อ้าวมันเสียไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่ อ้าวซ่อมไป ปั๊บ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 นี่เป็นด่านที่แบบง่ายมากนะครับผม
Eye in the sky, watch out!
ก็ยังไม่เคยเล่นแบบด่านที่มันยากแบบยากข้าวโพดสักที หลายๆสาเหตุนะครับเล่นคนเดียวไม่ผ่านนะเล่นหลายคนก็ไม่มีคนเล่นด้วยนะ <laughs> ว้าว เออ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 โอ้ยจริงจริง เอาระเบิดไปแดง อ่าเอาระเบิดไปแดง ว้าวเย่เอาระเบิดไปแดง อ่าเย่ ว่าไง นังหนู อยากจริงๆอยากจะมัดแบบญี่ปุ่นนะครับแต่ไม่สามารถมัดแบบญี่ปุ่นได้ โว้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 ใครมันยิงนักหนาเออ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  โคไพทอนนะมึง จากไม้โคไพทอนเย่ ยังไง come on baby ปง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 โป้โป้โว้โว้โว้อะไรมาแล้วเฮ้ยเอ้ยชึบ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  เออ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 โคไพทอนยิงไป เออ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  AUG เว้ยปืนอ่าเย่ ไปเคลียร์ จับเป็ดยังวะเนี่ยโอ้โห fuck shit ยังไม่เสร็จอีกเหรอ นี่คืออะไรเอากระเป๋าไปเก็บ อ่ะไปมา จิวเวลรี่นะครับผมตอนนี้เรามาปล้นร้านเพชร
Okay, that's all we need.
ได้ค่าปล้นน้อยมากนะครับงานนี้ อ้าวเฮียโยนไม่ขึ้นอีกหวยหำ อ้าวโยนไป ประตูเซฟเปิดยังโอ้สว่านพัง เออเออ เก็บกระสุนนะครับ กระสุน drop จากคุณตำรวจ ยิงอะไรคุณตำรวจ ไม่เอาคุณตำรวจลงไปนะครับคุณตำรวจอ่าแย่ อยู่เฝ้าสว่านใช่ไหม
Those look like sniper teams, folks.
ห้องนี้มีอะไรให้ปล้นบ้างไหมเนี่ยบ้าจริง
Careful now.
เอาดินพัดลมไปขายได้ไหมครับเนี่ย
I said stay down.
เอาลงมา ลงมาเอา
Don't act dumb.
เอาพูด ไม่รู้เรื่องเหรออะ
Don't act dumb. Don't act dumb.
เฮ้
Don't want to say it again.
ต้องให้พูดซ้ำซากนะเว้ยฮ่าฮ่า ไปยืนรับลูกปืนดีกว่าโอ้ไม่ดีแน่ไม่ใช่ไอเดียที่ดี นะครับ วางลูกปืนให้เพื่อนได้ drop กันนะครับผม ปั๊บ
Anybody need ammo? Come get some.
โอเค โอเค ยิงมั่วกันไปนะฮะ ในจุดนี้นะยิงมั่วอย่างเดียวเลยนะมองไม่เห็นนะ โอเคเปิดแล้วก็เก็บตังค์มา เอาตังค์มาเย้ ได้ตังค์มาแล้วโอ้คุณตำรวจเย้คุณตำรวจตายไป โอ้ชิตคุณตำรวจตำรวจตายไป
You earned this breather. Now it's time to work. You did good back there.
โอ เอ็มโพส
Take advantage of it now.
อ๋อ อ๋อปิดฝาถังขยะ อันอ๋ออันนี้คือกล่องกระสุนนะครับเอาไปส่งของจะได้จบจบไปเข้าใจ วู้ฮู้ วู้ฮู้ฮู้ วู้ฮู้ ไปแล้วไปแล้วอ้าวไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัตว์ นอนทำไมไม่ใช่ที่นอนไปนอนที่บ้าน นี่ นี่นอนไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ อ้าวเชียโยนไม่เข้าอีกแล้วมันเป็นหักอะไรเนี่ย ไป เออเฮ้ย sniper มาแล้วมาดีนะ โอ เคเดี๋ยวพ่นกันยาวๆเดี๋ยวดูว่าเผื่อมีแมตช์หน้ากันต่อนะครับยาวๆเลยทีเดียว
The owner of this store will have a month of insurance paperwork to do. Nice take, boys. Back to the
อ้าวเชี่ยมี escape ให้นะครับผม escape คือ รถรถที่เราโดยสารนะครับมันรู้สึกจะพลิกคว่ำนะครับผม เรามีข่าวร้ายว่าพวกฮ่าฮ่า
Watch out, guys. The cops are surrounding you.
โอเคพวก
You should be able to hold your ground inside the park.
ตอนนี้กระเป๋าของของเรามันตกลงมาเต็มเลยหมดเลย โอเค โอเค เฮ้ยตำรวจฝีมือไม่ดีเลยเว้ย แม่งแล้วมาคว่ำอะไรตรงนี้เนี่ยที่จะโล่งเลยโอ้ย Stay alive Unit the new escape รอดนะต้องเอาตัวรอดรอจนกว่าจะมีรถคันใหม่มานะครับผม จริงๆนะเพิ่งเป็นโจรทั้งทีทำไมไม่ทุบกระจกเข้าไปแล้วขี่รถพวกนี้ไปแทนวะ นี่ ตำรวจมาเต้ ปิ้วปิ้ว โอเคกูอยู่ในนี้แหละ โอ้ยโดนไฟเผาโดนไฟเผาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตืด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 อ่าขึ้นมาเต้นโคโยตี้ข้างบนเลยเนาะ ตืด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  ตืดตืด ตืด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 อ่า อ้าวปีนขึ้นมาทำไมฮ่าตายไปฮ่าฮ่าที่นี่ถิ่นกูเอาไว้เต้นโคโยตี้ ปึ๊ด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 อ่าล่วงไป ตึ๊ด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  โอ้ตำรวจหายไปไหนหมดว้ามันน้อยทุกไป เงี้ยเงี้ยมันเจอมัน เฮ้ยมันเสียงคอปเตอร์ว่ะเฮ้ยยังไงวะคอปเตอร์ใครคอปเตอร์ตำรวจปะเนี่ย มาแล้วคอปเตอร์มารับแล้วเย้ เย้คอปเตอร์มารับแล้วไปไปไป อ้าวเฮีย โอ้ยปัดตายแต่ข้างบนนั่นแหละมึงไม่ต้องลงมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อ้าวเฮียมีหมาตายแล้วตัวนึงหาย โอ้โหโอ้ นะ อีกประมาณอีกไม่กี่นาทีก็จะมีรถมารับแล้วนะครับแจ้งมาเมื่อกี้เขาว่ากันอย่างนั้น
The van should arrive at a street near the park.
โอ้โห โอ้โหโอ้ คุณนี่ทำให้ผมเปลืองกระสุนจริงๆเลยพวกคุณตำรวจ กระสุนเยอะจุงเลยทีนี้เยี่ยม โอ้โหแปดสิบเจ็ดเมตรโพ่งไกลจังวะ ไกลเหี้ยเลยทีเดียว เออ ไป ไป มีเวลาให้สามนาทีเท่านั้นโอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ย ไปเอวิ่งเอวิ่ง เอวิ่งเอวิ่ง มองควายอือ โอ้ย โอ้เวลาอีกสามนาทีนะครับในการหนี เวลาให้สามนาทีในการหนีเท่านั้นนะครับนะจุดจุดนี้ ต้องบอกเลยว่าต้องใช้เวลาไม่มากนะครับสำหรับจุดจุดนี้ อ้าวไอ้เหี้ยนอนอีกแล้วอู้ยมันไม่ใช่ที่นอนนอนทำไม โอ้ยหำเยอะไปไหนวะ ระเบิดไฟแดงซับมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูกำลังช่วยอยู่ใจเย็นใจเย็นอ่าไป ไปต่อเอวิ่งไปเอวิ่งไป เยี่ยม เยี่ยมโอ้ย เดี๋ยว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  ยังกำลังช่วยแป๊บนึงโอ้ นี่ก็ขยันนอนจังเลยมันใช่เวลานอนไหมเนี่ยฮะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Bleeding out. I need a goddamn.
โอ้ยนั่นไงล่วงแล้วนะเนี่ยมันได้อย่างนี้สิได้เรื่องเลย เฮ้ยล่วงเว้ยเฮ้ย ช่วยก่อนเว้ย เยี่ยมเย้ เก็บหมดยังโอ้ยสองกระเป๋าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Thanks.
ไปไหม โอ้เยอะเกินว่ะเฮ้ย เยอะเกินว่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพยายามจะช่วยอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งเอออย่างนั้นแหละไป มา เฮ้ยมันเยอะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่รอดว่ะ เดี๋ยวไม่รอดว่ะเฮ้ย
I put an ammo bag down here.
เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อนมา โอ้โอ้โอ้เยอะเหลือเกินเว้ย เยอะเกินเว้ยไป ไปเว้ยไปเว้ยแล้วเว้ย เออไม่ได้แดกกูหรอกฮ่าฮ่าฮ่าโอเค จบไปแล้วสำหรับแมตช์นี้นะครับผม เจอกันต่อแมตช์ต่อไปนะครับ